สวัสดีครับวันนี้ผมพามาชม แปลงล่องทุ่ง หญ้าคาดอกสวยนะครับนี่ครับทุ่งดอกหญ้าคานะครับ ตัวนี้เราอยู่ร่องสวนนะครับเป็นแปลง พิกัด คลอง10อำเภอหนองเสือจังหวัดปทุมธานีนะครับเนี่ยครับ โหบรรยากาศสวยงามมากนะครับดอกหญ้าคาครับสวยๆเลยครับเนี่ยดอกสีขาวบรรยากาศดีมากเลย นี่ครับหายากมากครับดูบรรยากาศ บ้านสวน อากาศเย็นมากครับที่ดินตัวนี้ มีเนื้อที่4ไร่นะครับเราแบ่งขายแปลงละไร่ก็มีแปลงละ2ไร่ก็มีครับขายถูกๆครับขายถูกมากๆครับขายอยู่ที่ตารางวาละ 2,000 บาทนะครับ นี่ครับ สวยงามมากๆนะครับแปลงมีร่องสวนสำเร็จรูปเรียบร้อยครับ นี่ครับบรรยากาศสวยงามมากๆครับ เดี๋ยวจะให้ดูภาพ360องศานะครับนี่ครับบรรยากาศ นี่ครับสวยงามมากๆครับ แปลงนี้เราขายอยู่2ไร่อยู่ขายอยู่ที่ไร่ละ 800,000 บาทครับถ้าเราแปลงละ1ไร่เราขายอยู่ที่ 850,000 บาทค่าโอนค่าภาษีนะกรมที่ดินผู้ขายออกให้หมดนะครับ คุณลูกค้าสนใจนะชมแปลงที่ดินได้ครับติดต่อผมมานะครับอาร์ตครับ0891584880นะครับสวัสดีครับ
Stop.